สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็ วันนี้วันศุกร์นะฮะวันศุกร์ ข่าวสารบ้านเมืองก็เยอะแยะเพื่อน หลักๆก็ เรื่องทนายแบรนด์เนมใช่ไหมตอนนี้เขาก็ ลุงสนธิก็สาวไส้ออกมาโอ้โหดูแล้วน่าตกใจครับเพื่อน ไม่น่าเชื่อเลยแต่ผมก็ รู้พฤติกรรมมานานแล้วแหละนานแล้วสมัยเขา มีคดีที่นครปฐมนู่นกับสาวเวียดนามเลยที่เคยเล่าไปแล้วนะไม่อยากรื้อฟื้น เขาไม่ธรรมดาคนคนนี้ทนายแบรนด์เนมไม่ธรรมดา น่าตกใจฮะที่ดูข้อมูลนะที่ว่าเรื่องมรดกของ มาดามอ้อยนู่นนี่นั่นนะเรื่องพินัยกรรมเรื่องอะไรโอ้โหวางแผนแบบ เหมือนเราดูหนังเพื่อน <laughs> เหมือนดูหนังเรื่องนึงอ่ะก็ดูต่อไปครับหนังก็ยังไม่จบนะ ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะ ก็ต้องต่อสู้กันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะ ว่าแต่บ้านเราจะมีความยุติธรรมหรือเปล่านะฮะเพราะว่าที่เราเห็นน่ะ มีบทเรียนแล้วเยอะแยะ คุกมีไว้ขังคนจนนะครับ มีไว้ขังคนจน บางทีอ่ะสู้คดีไปนู่นนี่นั่นก็หลุดเฉยเลยหลุดเฉยเลย หลุดแบบไม่น่าเชื่อ แพะก็เต็มคุก ผมไม่อยากพูด พูดไปก็ เหมือนไปกล่าวหาคนอื่นนะ แพะก็เต็มคุกเหมือนกันนะคนไม่มีตังก็มักจะติดคุกนะ คนมีตังมักจะรอดไปก็วานไปเงินมาผ้าหลุด ไม่เล่าดีกว่า ก็มีเรื่องดีๆที่มาเล่าให้เพื่อนฟังอีกเรื่องนึงนะเรื่องนี้ก็น่าสนใจ น่าสนใจฮะ เมื่อวันที่1พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมานู่นนะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะ มีข่าวชิ้นหนึ่งนะที่ผมอดจะเล่าไม่ได้นะ มีหนุ่มซาอุดี คนหนึ่งครับ เป็นชาวซาอุดีอาระเบียนะคนหนึ่งนะ ประเทศซาอุดีก็เป็นประเทศตะวันออกกลางนะผมเคยไปนะเคยไปอยู่ สมัยเรียนจบใหม่ๆไปอยู่มาเป็นปีกว่าก็ ทะเลทรายล้วนๆนะเป็นทะเลทรายโอ้ ไปไหนมาไหนก็ มองไปทางไหนมีแต่ทะเลทรายนะ ก็เป็นประเทศ เคร่งครัดในศาสนานะอิสลามซาอุดีอาระเบียนะ ก็มีหนุ่มซาอุดีคนหนึ่ง เขามาเมืองไทยนะครับเขามาเมืองไทยเขามาตามหาแม่นมชาวไทยครับ หนุ่มซาอุดีเนี่ยเขาชื่อว่านายอาลีครับ นายอาลีโบดาลี อายุ33ปีนะครับ ออกมาตามหาแม่นมคนไทยนะ ที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่30ปีก่อนเพื่อน30ปีก่อนเนี่ยตั้งแต่เขาเด็กๆอ่ะตอนอายุ3ขวบนะเพื่อน เขามาตามหาตามไปตามมาหาเบาะแสแม่นมเนี่ย โอ้เป็นสิบสิบปีเพื่อน จนเอาไปจนมา เขาอายุ33ปีอ่ะ เขาถึงมาเจอพบเบาะแสว่าแม่นมเขาเนี่ยอยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ชื่อแม่นมนี่ชื่อแม่บานเย็นนะแม่บานเย็น ธงชัยธนาวุฒินะ แม่นมนะแม่เย็นแม่เย็นตอนนี้แม่เย็นก็อายุ77ปีครับ แม่เย็นก็งงเลยเฮ้ยอยู่ดีๆมีคนมาตามหาเว้ย แม่นมก็เล่าว่า เขาได้เลี้ยงแม่เย็นแม่เย็นเขาชื่อแม่เย็นแม่เย็นได้เลี้ยง อาลีเนี่ย กับน้องของเขาเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 เพื่อน ตอนนั้นเขาไปทำงานเป็นแม่บ้านนะที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย นะครับ สมัยนู่นปี2535นะที่ดูนะ สมัยผมไปปี46มั้งผมไปปี46เขาก็เลี้ยงดูมานะตั้งแต่ นายอาลีอายุ3 ขวบนะ ต่อมา วันหนึ่ง ลูกชายของแม่เย็นเนี่ยประสบอุบัติเหตุ ที่เมืองไทยนะ เขาก็เลย ขอกลับมาบ้านนะ คุณพ่ออาลีนี่ก็เลยซื้อโทรศัพท์ และเบอร์โทรให้ไว้บอกว่าเอาไว้นะ แม่คุณเอาไว้ติดต่อนะจะได้ติดต่อกันคุณกลับไป บ้านคุณไปเรื่อง ลูกชายคุณที่ประสบอุบัติเหตุนะก็เอาโทรศัพท์ไว้ แล้วแม่เย็นนี่ก็ไม่ได้ใช้เลยครับ ก็เอาโทรศัพท์กลับมา เอากลับมาเมืองไทยเนี่ยมาด้วยแล้วแกก็ไม่ได้กลับไปซาอุดีอีกเลยนะครับ แต่เขาก็เก็บเบอร์โทรไว้ เป็นเวลาถึง30ปีเพื่อน30ปีเพื่อนไม่น่าเชื่อนะ ไม่นึกไม่ฝันว่าอาลีนี่เขาจะตามบินมาหาจนตามมาหาจนเจอนะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีคนมาตามหาบอกว่า โทรมาจากโรงแรม หนึ่งนะโทรมา แล้วก็ถามหาเบอร์น่ะตามหาเบอร์คือสมัยนี้มันน่าทันสมัยนะตามเบอร์ได้ใช่ไหม เบอร์โทรนะ ก็ตามหาเบอร์ที่พ่ออาลีซื้อไว้ให้นะ ตามไปตามมาก็เจอครับก็เลยเหมารถมาหาจนที่บ้านนะ พอมาเจอหน้ากันนะ อาลีเนี่ยอายุ33ปีฮะจาก3ขวบอายุ33แบบวิ่งเข้ามากอด แล้วก็ร้องไห้คิดถึงแบบต่างคนต่างร้องไห้ครับเพื่อน ผมได้อ่านข่าวชิ้นนี้แล้วผมแบบ ใจนะ คนเรานะ30ปีตามหากันเนี่ยจากเด็กอายุ3ขวบเนี่ย จนอายุ33ปีเพื่อนดูดิ แล้วก็ร้องไห้ดีใจไม่เจอมา30ปีฮะ แล้วแม่เย็นเนี่ยก็เลย จำได้อะเนาะเขาหน้าก็จำได้เนาะเลี้ยงมาจากเด็กๆเนาะล้างขี้ล้างเยี่ยวเนาะ ตั้งแต่3ขวบเนี่ย อาบน้ำให้ทำกับข้าวให้กินเนี่ย แม่เย็นก็เลยทำกับข้าวให้อาลีกิน ทำกับข้าว อาลีก็เลยบอกว่าอยากมาตอบแทนบุญคุณที่ช่วยเลี้ยงอาลีมาตั้งแต่เด็กๆเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาอาลีก็ซื้อสามล้อให้ สามล้อพ่วงให้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวแม่เย็นต้องไปหาหมอเลยอาลีก็ซื้อสามล้อเครื่องให้ แม่อายุ70กว่าปีนะ77ปีแล้วเนาะก็คงเดินก็ยกแยกเนี่ย อาลีก็ซื้อรถพ่วงให้ไว้ให้แม่ไปหาหมอ แล้วก็ดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แล้วก็รับปากมาจะมาเยี่ยมทุกปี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 นะฮะ คราวนี้แม่เย็นก็ ให้สัมภาษณ์บอกโอ้โหแบบ เหมือนฝันน่ะไม่นึกไม่ฝันเลยว่า จะมี คนเด็กคนหนึ่งอ่ะที่คิดถึงเราและตามถึงเราตามมาหาเราถึงเมืองไทย30ปีเพื่อน คิดดูนะผมคิดไปคิดมาเพื่อนผมว่า มันเป็นบุญสัมพันธ์นะ แต่จริงๆเด็ก3 ขวบเนี่ยไม่น่าจำอะไรได้มากมายนะแต่น่าจะประทับใจนะ ประทับใจว่าตอนนั้นอยู่กับแม่ เย็นเขาก็เลี้ยงอย่างดีเนาะอาบน้ำไม่ป้อนข้าวป้อนปลาทำกับข้าวให้กินนู่นนี่นั่น อยู่มาวันหนึ่งแม่เย็นหายไป พอโตมาก็คิดถึงอ่ะก็เลยตามหา ดีนะมีเบอร์โทรศัพท์ของพ่อ นะครับ โอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมก็แล้วกันนะครับผมก็ เล่ามาก็ ตื้นตันใจครับดีใจกับแม่เย็นกับคุณอาลีนะที่ได้เจอกันนะครับ คิดดีทำดีครับ คนดีๆมีในโลกนี้ครับ สวัสดีครับมโนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับ